เครื่องตัดหญ้าของแบรนด์ EFCO นะครับเป็นแบรนด์อิตาลีรุ่น DSH 400 ตัวนี้มันเป็นตัวรองท็อปจากตัว DSH 500 แต่สเปคตัว DSH 400 ผมว่าจัดได้ว่ามันระดับตัวท็อปเป็นตัวหนึ่งที่ว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจกำลังแรงม้าของมันนะอยู่ที่ 2.1 แรงม้า ซุ้มเสียงสไตล์นุ่มๆทุ้มๆนะครับไม่ได้แบบเสียงโวกเวกโวยวายนกหูแล้วก็ราคาไม่สูงและคุณภาพดีนะแล้วแฮนด์ของเขาอ่ะคือมันเป็นแฮนด์แบบทรงสไตล์ยุโรปยกสูงมันค่อนข้างที่จะตัดทำงานได้ถนัดมากๆแล้วก็อย่างกระบอกเพลาของมันเนี่ยมันยังสามารถที่ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆได้กระปุกเอ็นตัดหญ้าเนี่ยก็สามารถใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายจากที่ผมไปลองอ่ะคือผมปล่อยเอ็นยาวมากและเอ็นตัวนี้หนักมันเป็นเอ็นฟันเลื่อย3เส้นเลยกำลังเครื่องในการตอบสนองค่อนข้างดีมากเร่งติดมือดีอย่างหญ้ารกๆเจอเอ็นยาวๆถ้ายังเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยพอเจอเอ็นยาวผมรับประกันได้เลยว่าเครื่องไม่ไหวเครื่องวอดอืดแน่นอนแต่ตัว EFCO ตัว400ผมว่ามันค่อนข้างใช้ได้ดีเลยแล้วก็ตัดมันมากจากที่ไปลองมาเครื่องก็เป็นคาบูไดอะแฟมนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมีความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับสำหรับตัว EFCO เป็นแบรนด์น้องใหม่ DSH 400 สินค้าเขามีรับประกันคุณภาพให้ด้วยเป็นตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงไม่ข้ามหมื่นแต่คุณภาพเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับคับแก้วมากๆสำหรับตัว DSH 400 ฝากท่านไหนที่สนใจเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ EFCO DSH 400 นะครับตัวนี้กับทางร้านนะครับเดี๋ยวอาร์มจะจัดการให้น้องๆทีมงานเนี่ยอัดจระบีหัวเกียร์เซตในเรื่องความเรียบร้อยไปให้ลูกค้าลูกค้าก็มั่นใจได้เลยว่าซื้อกับเราเนี่ยเราเซตอัดหัวจระบีให้เรียบร้อยแล้วก็ test สินค้าให้ก่อนจะส่งสำหรับท่านไหนที่ไม่ต้องการให้เราเช็คอยากจะให้แบบเดิมๆไม่ต้องแกะกล่องไม่ต้องยุ่งกับของลูกค้าเลยแจ้ง request มาได้เลยเราจัดให้ตามคำขอ